ยินดีครับบริการนะบริการ รับบริการสีเขาพี่น้องเอ้ย บริหารงานโดยบ่าวแม็ก เดี๋ยวจะโทรมาทางเบอร์โทรก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์สามศูนย์สี่สี่หกสี่หกสามหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์สี่สี่หกสี่หกสามหนึ่ง ตอนนี้มาครับใส่บริการ ทั้ง สร้างร้อย เอาสร้างร้อยพี่น้องเอ้ย นี่เจ้าของเพิ่น นวดสวีนวดสวี มาลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าจะได้หลายไปไหน โอ้เขาเพิ่นคักกันเลยพี่น้องเอ้ย เขาก็งาม ใส่คนเกี่ยวเอา ปั่นก็ง่ายอยู่ ถ้าใส่จักรตัดนี่ยากๆแน่จักหน่อยอยู่ นี่ยามมื้อเช้า บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย บ่แดด แต่เช้าแดดบ่ทันออกพี่น้อง พิกัดน้องขอนน้องขอนพี่น้องเอ้ย เข้าไปบ่ทันแล้วเอิ้นใส่เอิ้นหา ยินดีรับใช้บริการ ทุกทุกท่านขอขอบใจ